คุณเดวิดชาวอังกฤษคนนี้บอกว่าสิ่งที่สื่อ Hollywood นำเสนอนั้นไม่ใช่ความจริงที่กรุงเทพมหานครเป็น ดังนั้นจงลืมข่าวลือเหล่านั้นไปซะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันนะครับไป
Furthermore, I realised very quickly that the way that Western mainstream media and Hollywood present Bangkok isn't anything like what it's really like. Ignore the stereotypes and very quickly it's obvious that Bangkok is warm, friendly, and ultimately a safe city.
Laboibin มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง
สบายดีสวัสดี พี่น้องปองป่ายมดสุคูสุคนมาพบกับสมจิตละบอยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสอง ส่วน อี พี ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง นั้นสมจิตได้นำเสนอเกี่ยวกับสองพ่อลูกชาวอังกฤษที่ชื่อว่าเดวิดและน้องไอวี่นะครับผมพวกเขาประจนภัยในกรุงเทพรวม สาม วัน สี่ คืน และในวันนี้นะครับก็ยังจะเป็นเรื่องราวของพวกเขาจะเป็น อี พี สุดท้ายก่อนที่จะกลับไป London ประเทศอังกฤษนะครับผมทั้งสอง อี พี ที่ผ่านมาสมจิตยอมรับว่าคุณเดวิดคุณพ่อของน้องไอวี่จาก London มีมุมมองที่แตกต่างจากนักท่องเที่ยวหลายๆคนมากๆนะครับ พวกเขามี plan ที่จะอยู่ในกรุงเทพสามคืนสี่วัน และนั้นก็เป็นช่วงสุดท้ายของพวกเขาที่จะเที่ยวชมประเทศไทย ใน อี พี แรกคุณเดวิดบอกว่าเขามีเมืองที่ชอบที่สุด ยี่สิบสอง ตัวเมืองทั่วโลก แต่ก็ยกให้กรุงเทพมหานครเป็นที่หนึ่ง เดลีเป็นที่สอง และโตเกียวเป็นที่สาม นอกจากนั้นเขาก็ยังได้บอกประสบการณ์การนั่งรถตุ๊กๆที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลก อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาประทับใจคือตลาดกลางคืนจอดแฟร์ คุณเดวิดบอกว่ามันเป็นตลาดกลางคืนที่อาจจะสวยที่สุดในโลกก็เป็นไปได้ ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือผู้คนใจดีมีน้ำใจอย่างเช่นใน อี พี แรก ฝนตกคุณเดวิดไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี แต่มีคนไทยและคนอาเซียนที่ให้เขาร่วมโต๊ะ ส่วนใน อี พี สอง เขาพาลูกสาวของเขาไปซื้อของที่ เอ็ม บี เค ในนั้นมีหลากหลายอย่างมากๆ เขาบอกว่าราคาที่กรุงเทพเหมือนราคาที่ London เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน นั่นหมายความว่าราคาที่กรุงเทพถูกกว่าบ้านเขาเยอะมากเลยนะครับ ก่อนจะจบ อี พี ที่สอง คุณเดวิดพาลูกสาวขึ้นไปยังสันดาดฟ้าของตึกเดอะมหานครทาวเวอร์ คุณเดวิดบอกว่าเคยไปอาศัยอยู่ใกล้กับตึกแคนารีวาร์ฟ เคยอยู่ในนิวยอร์ก สาม ปี และเคยไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกที่ยอดของตึก Empire State เคยขึ้นหอไอเฟล สองสาม ครั้ง แต่ขอบอกเลยว่าตึกมหานครแห่งนี้ล้ำหน้ากว่า คราวหน้าจะนั่งชิลที่นี้ครึ่งวันเพื่อดื่มด่ำกับบรรยากาศ ก่อนจะจบ อี พี สอง เขาได้ให้คะแนนการเดินบนกระจกลอยฟ้าของตึกมหานครทาวเวอร์เต็มสิบนะครับ วันนี้นะครับสมจิตจะพาไปดู อี พี สุดท้ายเรามาลุ้นกันว่าจะมีอะไรให้ชมบ้าง และพ่อลูกคู่นี้ยังอยากจะกลับไปที่ประเทศไทยหรือไม่เราไปดูกันให้จบนะครับ รู้แค่ว่าเขาเก็บเงินมาหลายปีเพื่อทริปเมืองไทยในครั้งนี้ แต่ก่อนจะเข้ารายละเอียดสมจิตขอเกริ่นไว้ก่อนว่า หนึ่ง สมจิตจะมานำเสนอการประจนภัยกรุงเทพ อี พี สอง ของคุณเดวิดและลูกสาวสั้นๆนะครับ เป็นไฮไลท์ที่สมจิตคิดว่าจะนำเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับชม สอง สมจิตจะมานำเสนอมุมมองของสมจิตเอง และ สาม สมจิตจะมานำเสนอมุมมองของชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ต่อไปนี้สมจิตจะพาไปดูวิดีโอของคุณเดวิดและน้องไอวี่บางตอนที่คิดว่าเป็นไฮไลท์นะครับ สมจิตจะมาสรุปอีกทีนะครับ ไปไปดูกัน
I remember when we were getting ready for holiday, it was a few weeks before we were going, and Ivy said to me while we were driving along, she said, "Are the people gonna be nice to us?" And I asked, "What do you mean?" And she said, "Are they gonna like us?" And it saddened me that already at this young age, there was a fear of other people in another country. And I said, "Ivy, this is the land of smiles. They're gonna, they're gonna think you're great. You're gonna have a great time. Don't worry about the other people. Just worry about ourselves." And that's why I wanted to take Ivy out of her school group, out of her hometown. I wanted to show her that there is more to life than this small bubble of TikTok, social media, friends, homework that we live in.
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอไฮไลท์ของคุณพ่อเดวิดและน้องไอวี่วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของคุณเดวิดและน้องไอวี่เพราะจะต้องเดินทางกลับ London ภายหลังเที่ยวไทยหลายที่ไม่ว่าจะเป็นเกาะสมุยเกาะเต่ากรุงเทพและสถานที่อื่นๆอีกคุณเดวิดเปิดคลิปที่ห้องพักของพวกเขาแพ็คของเพื่อเตรียมเช็คเอาท์ส่วนน้องไอวี่ก็คิดง้อที่จะต้องนั่งเครื่องเป็นเวลานานหลังจากนั้นพวกเขาก็เช็คเอาท์จากโรงแรมแต่ฝากกระเป๋าไว้ที่เคาน์เตอร์เพื่อที่จะกลับมาหลังจากไปเที่ยวชมรอบๆกรุงเทพภายหลังเก็บกระเป๋าเสร็จก็ได้เวลาไปล่องเรือเพื่อเดินทางไปยังวัดอรุณซึ่งก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ได้รับความนิยมที่สุดในกรุงเทพพวกเขาไปที่วัดอรุณไม่นานเพราะมีเวลาจำกัดจุดประสงค์ก็เพื่อให้น้องไอวีได้เห็นวัฒนธรรมของชาวพุทธคุณเดวิดยังกล่าวไว้อีกว่าวัดแห่งนี้สวยงามที่สุดสถานีสุดท้ายที่พวกเขาจะไปคือ Fantasia Lagoon เป็นสวนน้ำที่ลูกสาวเรียกร้องอยากจะไปภายหลังที่เดินขึ้นหลายชั้นพวกเขาก็ถึงสวนน้ำแต่ก็ต้องลงทะเบียนซื้อสิ่งที่จำเป็นต้องสวมใส่ตรวจหนังสือยังยืนกันฉีดวัคซีนหลังจากนั้นก็เป็นเวลาสนุกของสองพ่อลูกต่อมานะครับก็เป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่จะได้ทานในกรุงเทพเหมือนดังที่พวกเราได้เห็นใน อี พี ที่ผ่านมาพวกเขาทั้งสองชอบอาหารญี่ปุ่นดังนั้นมื้อสุดท้ายของเขาก็จะต้องจบที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเมนูที่น้องไอวีไม่พลาดเพราะเธอชอบมันมากก็คือซูชิทูนาหลังจากนั้นก็กลับไปยังโรงแรมอีกทีเพราะจะต้องนั่งแท็กซี่จากโรงแรมไปยังสนามบินและนั้นก็เป็นวิดีโอสุดท้ายของคุณเดวิดและน้องไอวี่แต่ก่อนจะจบคลิปนะครับคุณเดวิดได้กล่าวไว้ว่ามีคนถามเขาว่าทำไมถึงชอบประเทศไทยเขาตอบจากใจว่าอย่างแรกเลยคือคนไทยคนไทยเคารพธรรมชาติไม่ว่าจะสร้างตึกหรือห้างใหญ่ๆใจกลางกรุงเทพก็จะเห็นต้นไม้ก็จะเห็นธรรมชาติเป็นส่วนมากเหมือนกับว่าพวกเขาก่อสร้างท่ามกลางธรรมชาติแทนที่จะทำลายมันผมชอบเรื่องนี้มากๆผมชอบที่พวกเขาสร้างนั้นสร้างนี้ขึ้นมาแต่เคารพธรรมชาติอันที่สองคือศาสนาพุทธที่สอนว่าความสุขที่แท้จริงคือการมีสุขภาพที่ดีคือการเมตตาต่อกันและกันคือการเคารพซึ่งกันและกันแต่ดูเหมือนว่าในอังกฤษจะตรงกันข้ามเพราะคนส่วนมากจะวัดกันที่รถบ้านและเงินที่คุณมี ไม่น่าล่ะประเทศไทยถึงขึ้นชื่อว่าสยามเมืองยิ้ม เพราะทุกคนมีความสุขและภาคภูมิใจในสิ่งที่เขามีนั่นเอง คุณเดวิดยังกล่าวต่อไปอีกว่าสิ่งที่ตัวเขาและไอวีชอบเกี่ยวกับประเทศไทยมากที่สุดคือผู้คนตั้งแต่พนักงานต้อนรับ คนขับรถแท็กซี่ และหลายๆ คนที่พวกเขาพบเจอในช่วงหลายๆ สัปดาห์ที่พวกเขาอยู่ประเทศไทย คือใจดีต่อพวกเขามากๆ คุณเดวิดยังพูดต่อไปอีกว่า น้องไอวียังถามว่าคนที่นั้นจะชอบเราไหม เขาจะใจดีต่อเราไหม ถ้าเห็นว่าพวกเราเป็นคนแปลกหน้า คุณเดวิดตอบไปว่าไทยคือสยามเมืองยิ้มลูก ผู้คนใจดี นั่นเป็นเหตุผลที่เขาตัดสินใจพาลูกของเขาออกจากโรงเรียน ออกจากบ้านเพื่อให้เธอได้เห็นอีกฝั่งหนึ่งของโลกใบนี้ ว่ามันมีอะไรมากมายที่ต้องเรียนรู้ อีกอย่างหนึ่งที่คุณเดวิดอยากสอนลูกสาวของเขาคือ ถ้าเราเคารพคนอื่น คนอื่นก็จะเคารพเรากลับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลมากเลย คุณเดวิดยังกล่าวต่อไปอีกว่า ที่เขาชอบประเทศไทยไม่ใช่เพราะอากาศดี ไม่ใช่เพราะอาหารอร่อย ไม่ใช่เพราะมีสถานที่สวยๆเยอะ แต่ที่เขาชอบประเทศไทยที่สุดเพราะผู้คนใจดีต่างหาก ที่สำคัญพวกเขามี plan ที่จะกลับมาอีกครั้งใน holiday หน้านะครับ และก่อนหน้าที่จะมาเที่ยวไทยครั้งนี้ไอวีไม่อยากมาเมืองไทยสักเท่าไหร่ แต่ภายหลังเที่ยวครั้งนี้น้องไอวีบอกว่าคราวหน้าเราจะมาเที่ยวไทยนะ นั่นหมายความว่าไอวีลูกสาวของคุณเดวิดชอบประเทศไทยเข้าแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าพวกเขาจะกลับมาไทยอีกครั้ง พวกเขาจะมีวิดีโอดีๆ ให้พวกเราได้ชม จะมีคำพูดดีๆ ให้พวกเราได้ฟัง นั่นก็เป็นเรื่องราวของสองพ่อลูกอังกฤษที่ชื่อว่าเดวิดและน้องไอวีนั่นเองนะครับผม ในมุมมองของสมจิตนะครับ ก็คิดว่าเป็นคุณพ่อที่ดีมากๆเลยนะครับผมที่ต้องการให้ลูกได้เรียนรู้ประสบการณ์จากชีวิตจริงมากกว่าที่โรงเรียน เพราะว่าทฤษฎีก็อีกอย่างนะครับ แต่ในความเป็นจริงในชีวิตจริงแล้ว มันแตกต่างจากทฤษฎีมากๆเลยนะครับผม ดังนั้นการที่คุณเดวิดเก็บตังค์มาหลายเดือนเพื่อ holiday นี้ก็ถือว่ามันคุ้มค่าที่เขาทั้งสอง โดยเฉพาะลูกสาวเขาได้ลองเรียนรู้ได้เห็นได้ประสบการณ์ใหม่ๆ และสิ่งที่การันตีว่ามันคุ้มค่าก็คือภายหลังที่เธอเที่ยวประเทศไทยแล้ว เธอชอบมันมากและอยากจะกลับไปอีกครั้ง ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้น เธออยากไปอเมริกาหลายกว่ามาที่ประเทศไทย แต่ภายหลังเที่ยวประเทศไทยครั้งนี้ เธอกลับเปลี่ยนใจที่อยากจะกลับมาประเทศไทยอีกครั้ง และอยากอยู่ให้นานขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนั่นก็เป็นเรื่องราวที่ดีของพ่อลูกคู่นี้นะครับคุณเดวิดและน้องไอวีนั่นเองนะครับผมและต่อไปนี้นะครับก็ไม่พลาดคอมเมนต์ของชาวต่างชาติและชาวไทย แต่ว่ามีแค่สามมุมมองแค่นั้นนะครับไม่เยอะเราไปดูกันนะครับเรามาเริ่มจากคอมเมนต์แรกกันเลย ชาวต่างชาติคนนี้ให้มุมมองว่าเดือนหน้าฉันจะพาลูกสาวสองคนไปเที่ยวสองอาทิตย์ และอีกเกือบสามสัปดาห์ในช่วงสงกรานต์เดือนเมษายนวิดีโอของคุณทำให้ฉันตื่นเต้นมาก ครั้งที่แล้วพวกเราไปภูเก็ตสองสัปดาห์และไปเที่ยวเกาะพีพีช่วงเดือนมกราคม มันเงียบมากในตอนนั้น ไปไทยแต่ละครั้งก็จะไปเที่ยวที่ใหม่เรื่อยๆ แต่ส่วนตัวรอคอยที่จะกลับไปเกาะสมุยเป็นพิเศษ หมายความว่าเขาชอบที่นี่เป็นพิเศษนะครับผม เรามาต่อที่มุมมองที่สองจากชาวไทยคนนี้นะครับ แต่เป็นชาวไทยที่อาศัยอยู่อเมริกา ชาวไทยคนนี้มุมมองว่านี่เป็นหนึ่งในวิดีโอที่สะเทือนใจที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา ในฐานะคนไทยที่อาศัยอยู่ต่างแดน ฉันขอขอบคุณสำหรับคำพูดและคำชมเชยที่คุณมีต่อประเทศไทย แน่นอนว่ามีหลายด้านที่ประเทศไทยต้องปรับปรุง แต่คุณกลับเลือกที่จะมองในเชิงบวก ในที่สุดไอวี่ก็มีความสุขมากที่ได้เป็นลูกสาวของคุณ พระเจ้าอวยพรคุณและลูกสาวของคุณ หวังว่าคุณจะมาเที่ยวประเทศไทยในอนาคตอีกอัดท้ายที่คอมเมนต์สุดท้ายจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าคุณเป็นคุณพ่อที่ยอดเยี่ยม คุณสอนให้ลูกสาวรู้จักสังคมโลกโดยประสบการณ์ตรง ขอบคุณที่รักประเทศไทยค่ะ หวังว่าความรักและรอยยิ้มของประชาชนชาวไทย จะหล่อเลี้ยงจิตใจของคุณและลูกสาวให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ปีหน้าพบกันใหม่นะคะ รักเสมอจากประเทศไทยนะครับผม นั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทยและชาวต่างชาติ มีแค่สามมุมมองเองนะครับ สมจิตก็จะพยายามที่จะย่อวิดีโอ อี พี สุดท้ายนี้ให้พี่ๆน้องๆได้รู้ด้วยกันนะครับผม ต้องรอติดตามด้วยกันว่าปีหน้าพวกเขาจะกลับมาช่วงไหน และนั่นก็เป็นมุมมองของสมจิตและมุมมองของชาวไทยและชาวต่างชาติ ส่วนพี่ๆน้องๆมีมุมมองที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับ และ อี พี นี้ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ทั้งหลาย ก่อนจากกันในวันนี้สมจิตขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทอง ขอให้มีความสุขในชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวและชีวิตการทำงาน ก่อนจากกันในวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี และเจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันครับ